สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับความผิดพลาดครั้งใหญ่ของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา ที่มีมูลค่ามากกว่า สามหมื่น ล้านบาท มันคือไอเทมที่ทหารสหรัฐทุกคนต้องมีและต้องใช้สำคัญพอๆกับอาวุธปืนประจำกาย สิ่งนั้นเนี่ยนะครับผมคือเครื่องแบบสนามของพวกเขานั่นเอง ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณเป็นทหารเนี่ยแล้วคุณมีชุดเครื่องแบบชุดสนามลายพรางใส่ แต่มันไม่ได้ช่วยให้คุณพรางตัว กลับทำให้ศัตรูเนี่ยเห็นคุณชัดขึ้นกว่าเดิม คุณจะรู้สึกยังไง นี่ไม่ใช่เรื่องสมมุตินะครับผมแต่มันเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริง เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองในกองทัพบกสหรัฐ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Universal Camouflage Pattern หรือ ยู ซี พี ลายพรางที่ตั้งใจจะใช้ได้นะครับผมกับทุกสภาพแวดล้อมแต่กลับกลายเป็นหายนะด้านการลงทุนทางการทหารที่เขาบอกกันว่าเป็นลายพรางที่พรางอะไรไม่ได้เลยนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงใครเป็นคนตัดสินใจนำลายพรางประเภทนี้เข้ามาประจำการ และทำไมความผิดพลาดครั้งนี้ถึงทำให้กองทัพสหรัฐต้องสูญเงินไปกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบเกือบ สามหมื่น ล้านบาท เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันดีกว่า ก่อนอื่นเรามาดูที่มาของลายพราง ยู ซี พี ที่ถูกใช้บนเครื่องแบบของกองทัพบกสหรัฐว่ามันคืออะไร ยู ซี พี หรือ Universal Camouflage Pattern คือลายพรางที่กองทัพบกสหรัฐเนี่ยนะครับผมนำมาใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้า โดยมีแนวคิดว่าอยากให้นะครับผมลายพรางนี้เนี่ยเป็นลายพรางอเนกประสงค์ตามชื่อของมันเลย สามารถใช้ได้ในทุกสภาพแวดล้อมทั้งป่า ทะเลทราย และการรบในเมืองที่จะทำให้นะครับผมฐานของกองทัพบกเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเครื่องแบบสนามที่มีลายพรางหลายสีนะครับ เพราะในช่วงต้นปี สองพัน เนี่ยกองทัพบกสหรัฐเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ายังคงใช้งานเครื่องแบบสนามรุ่นเก่าที่เป็นลายพรางเขียวนะครับผมอย่างชุดเครื่องแบบ บี ดี ยู หรือ Battle Dress Uniform ที่ถูกใช้งานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แต่พอช่วงยุค เก้าสิบ ถึงต้นปี สองพัน เนี่ยกองทัพอเมริกาเนี่ยก็เริ่มเปิดฉากทำสงครามในภูมิภาคตะวันออกกลาง เครื่องแบบ บี ดี ยู ที่เป็นลายพรางเขียวเนี่ยนะครับผมเลยถูกออกแบบสีใหม่ให้มันกลายเป็นลายพรางทะเลทราย กลายมาเป็นเครื่องแบบสนามใหม่อย่าง ดี ซี ยู หรือ Desert Camouflage Uniform โดยความที่มันมีหลายชุดอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาเลยคิดกันว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยเราต้องออกแบบเครื่องแบบสนามใหม่ออกมาแล้วแหละที่ใช้ลายพรางรุ่นใหม่เป็นลวดลายแบบดิจิตอลที่เป็นสีนะครับผมที่สามารถพรางได้ในทุกสภาพแวดล้อมเลย นี่เนี่ยจึงเป็นที่มานะครับผมของลายพรางแบบ ยู ซี พี การพัฒนาลายพราง ยู ซี พี เนี่ยเริ่มต้นขึ้นในต้นปี สองพัน ซึ่งเรียกได้ว่ายุคนั้นเนี่ยนะครับผมเป็นยุคเริ่มต้นของลายพรางดิจิทัล กองทัพแคนาดาเนี่ยนะครับผมได้พัฒนาลายพรางแบบ แคทแพด รวมไปถึงนาวิกโยธินสหรัฐเนี่ยก็ได้พัฒนา มาแพด ขึ้นมา ซึ่งทั้งสองเนี่ยนะครับผมล้วนมีประสิทธิภาพสูงในการใช้งานในสนามรบภูมิประเทศในป่า และทั้งสองเนี่ยก็เป็นลายพรางเขียวแบบดิจิตอลด้วย กองทัพบกสหรัฐเนี่ยเลยต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะใช้ต้นแบบนะครับผมของ CATPAT และ MARPAT ในการพัฒนาลายพรางรุ่นใหม่เพื่อกองทัพบกออกมา ในปี สองพันสาม และปี สองพันสี่ เนี่ยนะครับจะเรียกได้ว่าเป็นยุคของการทดสอบที่ไม่สมบูรณ์และการเมืองภายในของการเลือกลายพรางใหม่ของกองทัพบก มันเกิดอะไรกันขึ้น นอกจากลายพราง ยู ซี พี ที่เราบอกเนี่ยยังมีลายพรางอื่นอีกมากมายนะครับผมเข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับกองทัพบกเลือกนะครับผมสำหรับการนำเข้ามาใช้ในเครื่องแบบสนามใหม่ หนึ่งในนั้นที่ถูกเลือกมาเนี่ยนะครับผมก็คือลายพรางแบบ Multicam จากบริษัท Crye Precision ซึ่งแสดงผลลัพธ์ในการทดสอบได้ดีมากๆเลยนะครับผมและยังถูกนำเข้าไปใช้ประจำการในหน่วยรบพิเศษบางหน่วยที่รบในอิรักด้วย แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผม ยู ซี พี กลับถูกเลือกมาเพื่อใช้งานนะครับผมเป็นลายของเครื่องแบบ standard ของทัพบกสหรัฐ เนื่องจากผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะครับผมต้องการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะของกองทัพบกเอง ด้วยการใช้ลายที่มีสีเทาเขียวอ่อนและน้ำตาลอ่อน หรือชื่อก่อนหน้าเนี่ยก็คือ Urban Track นั่นเอง ซึ่งในช่วงปี สองพันห้า เนี่ยนะครับผมก็เป็นช่วงการใช้งานจริงของลาย ยู ซี พี นี้กองทัพบกเนี่ยได้เปิดตัวนะครับผมเครื่องแบบใหม่ที่ใช้เจ้าลายนี้แหละ มีชื่อเครื่องแบบว่า Army Combat Uniform หรือ เอ ซี ยู ทหารเนี่ยนะครับผมได้เริ่มเอาไปใช้ในอิรักและอัฟกานิสถาน แต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยนะครับผมกลับสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์โต้กลับมาจากทหารที่ใช้งานเนี่ยอย่างมาก ทหารที่ใช้งาน ยู ซี พี เนี่ยนะครับผมพบว่าการพรางตัวของเครื่องแบบลายนี้เนี่ยมันทำได้แย่มากๆเลย มันเนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้งานเป็นลายพรางอเนกประสงค์ที่ใช้ได้ทุกที่ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในทะเลทรายหรือในป่าเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้พวกเขาพรางตัวได้เลยสู้ให้พวกเขาเนี่ยมีเครื่องแบบสองชุดเหมือนเดิม เปลี่ยนใช้งานตามภารกิจหรือตามภูมิประเทศที่ตัวเองไปประจำการเนี่ยดีกว่าเยอะเขาบอกว่าสีเทาและเขียวซีดผสมกันเนี่ยมาทำให้ทหารเนี่ยนะครับผมกลับโดดเด่นแทนที่จะกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อม เพราะเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับผมหน่วยในทบหลายหน่วย เลยเลือกที่จะหาลายอื่นเนี่ยนะครับผมมาใช้งานแทน เพราะอย่างที่เราบอกว่าถึงแม้ว่า เอ ซี ยู เนี่ยจะถูกนำเข้ามาประจำการนะครับผมเป็น Standardized หรือเครื่องแบบมาตรฐานเนี่ยแต่มันก็ยังคงมีบางหน่วยที่ใช้งานลายอื่นๆอยู่ ในบรรดาลายที่ถูกเลือกเอามาใช้แทนเนี่ยก็คือลายของ Multicam เนี่ยแหละ หรือบางคนหนักกว่านั้นเอาเครื่องแบบของนาวิกโยธินมาใช้หรือเครื่องแบบที่ใช้ลาย MARPAT ในการรบในป่านั่นเองเป็นเวลา ห้า ปีนะครับผมที่ทหารเนี่ย complain แล้วก็บ่นมาว่าเฮ้ยอะไรนี้มันห่วยมากเลยใช้ไม่ได้เลยไอ้ ยู ซี พี เนี่ยจนกระทั่งรัฐสภาเนี่ยนะครับผมก็ได้เข้ามาตรวจสอบ เมื่อสภาคองเกรสมาตรวจสอบเนี่ยนะครับผมสุดท้ายกองทัพบกก็ยอมรับว่า ยู ซี พี เนี่ยเป็นความล้มเหลวที่แท้จริงทำให้สุดท้ายเนี่ยนะครับผมรัฐสภาก็บีบให้กองทัพบกเนี่ยอนุญาตอย่างเป็นทางการนะครับผมให้ทหารสหรัฐที่ประจำการอยู่ในสมรภูมิอัฟกานิสถาน ให้สามารถนะครับผมนำเครื่องแบบลาย Multicam เข้ามาใช้งานแทนได้ โดยที่ในตอนแรกชื่อของมันอย่างเป็นทางการเนี่ยคือเครื่องแบบ โอ อี เอฟ ซี พี ที่ย่อมาจาก Operation Enduring Freedom Camouflage Pattern แต่ถ้าพูดถึงลายลักษณ์อักษรเนี่ยก็ยังใช้งานได้ถูกระเบียบแค่ในสงครามอัฟกานิสถานเท่านั้น แต่พอในปี สองพันสิบสี่ กองทัพบกเนี่ยก็บอกว่า โอ้โห ยู ซี พี เนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลยพอและพอเราต้องหาลายใหม่มาแทน ยู ซี พี ซะแล้วแหละ ซึ่ง Multicam ที่ทหารใช้ในอัฟกานิสถานเนี่ยก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆ รีวิวออกมานะครับผมได้รับการชื่นชอบจากทหารที่ประจำการอยู่จริง เขาก็เลยนะครับผมทำการเอาลาย Multicam เนี่ยนะครับผมมาดัดแปลงเพิ่มอีกเล็กน้อย และให้ชื่อใหม่นะครับผมว่าเป็นลายพรางแบบ โอ ซี พี หรือ Operational Camouflage Pattern นั่นเองนะครับจนสุดท้ายเนี่ยในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับกองทัพบกก็ได้ทำการถอด ยู ซี พี ออกจากการใช้งานเป็นเครื่องแบบมาตรฐานนะครับผมอย่างเป็นทางการ และให้ทหารทุกนายเนี่ยนะครับผมเปลี่ยนมาใช้เครื่องแบบนะครับผมลาย Multicam หรือเจ้า โอ ซี พี เนี่ยแหละแทน และก็ยังคงถูกใช้งานมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับ ยู ซี พี เนี่ยนะครับผมเลยจัดว่าเป็นความเสียหายจากความผิดพลาด และเกิดจากการตัดสินใจของผู้มีอำนาจกลุ่มเล็กๆในกองทัพบกทำให้ได้เกิดตีมูลค่าเป็นความเสียหายเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเกิดจากการพัฒนาลาย ยู ซี พี ขึ้นมา การผลิตเครื่องแบบนะครับผมและการเปลี่ยนชุดสำหรับทหารบกสหรัฐเขาประเมินมูลค่าว่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ราวๆนะครับผม ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามหมื่น กว่าล้านบาทไทยเลยนะครับไอ้เงินจำนวนนี้ถ้าเกิดเราตัดเรื่องเงินเฟ้อนะครับผมตีแค่เงินกลมๆเนี่ย ห้าพัน ล้านดอลลาร์ซื้อ เอฟ สามสิบห้า เอ เนี่ยนะครับผมได้มากถึง ห้าสิบ กว่าลำ หรือฝูงรถถัง เอ็ม วัน เอ ทู Abrams เซฟ วี ทรี ได้เกือบเกือบ สี่ร้อย คันเลยนะครับพอมาคิดเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเราเห็นมูลค่าเลยนะว่ามันเยอะจริงๆเพียงแค่การออกแบบเครื่องแบบที่ผิดพลาดและทดสอบไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่คนใหญ่คนโตเขาชอบเนี่ยก็สร้างความเสียหายได้มากมายขนาดนี้ท่านผู้ชมคิดกันว่าไงบ้างนะครับผมกับเรื่องราวนี้ถ้าเกิดชอบใจไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แบบคลิปของเราหน่อยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับ